เริ่มเลย
อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะคะ
Recording in progress
เดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะคะ
สตาร์ทเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
พอไหมคะเด็กๆพอไหมคะ พอไหมคะ
หายใจก่อน
คุณพร้อมกันไหมคะ
พร้อมค่ะครูเริ่มเลย
ค่ะ
เริ่มเลยนะ
เริ่มเลย
ห้าม ห้ามห้าม เด็กๆห้าม
สตาร์ท
ขีดหน้าจอ ใครขีดหน้าจอ
ห้ามขีด
ห้ามขีด ใครขีดหน้าจอ
ห้ามขีดนะจอ
สวัสดีกันก่อนเด้อ ห้ามขีดหน้าจอนะจ๊ะเด็กๆพร้อมไหม โอเค เอาเดี๋ยวเอาตุ๊กตาวางไว้ที่อื่นก่อนนะ เอาของรางวัลวางไว้ที่อื่นก่อนนะ เออวันนี้ สวัสดีเด็กๆนะคะ สวัสดี วิชาครูตาวันนี้มีเกมให้เล่น <laughs> สามรางวัลคะแนนสูงสุดรับไปเลย โอเคนะ
ค่ะ
กดเพลย์ก่อนอ่ะสตาร์ทแล้วนะจ๊ะสามสิบคนสามสิบคนที่เข้ามาคุณก็จะได้สามในนี้ อ่ะไปแล้วนะจ๊ะ ไปเลยค่ะ
ของหนูยังหมุนติ้วอยู่เลยครู
อันนี้ตัวใครตัวมันเด้อ พร้อมไหมจ๊ะ
สามสองหนึ่ง
เจอไหมคะ เจอไหมคะ เจอไหมคะ
ข้อที่หนึ่งอ่ะ
เลยค่ะ ไม่อ่านให้นะ วันนี้ไม่อ่านให้นะ
ครูพูดโจทย์ให้หน่อยได้ไหมคะ
จำแนกหินโดยใช้เกณฑ์ใดสีแดง
มันไม่มีโจทย์ขึ้นให้ค่ะครู
ความสวยของหิน
มันไม่มี
สีฟ้าลักษณะการเกิด สีเหลืองการผุทับถม สีเขียวลักษณะเนื้อสาร แล้วข้อ
มันชอบหมุนอ่ะคุณหมุนน่ะ
ยี่สิบวิ ยี่สิบวิอ้าว
ผิด
โอ้ยใครมาเร็ว ใครมาเร็ว ใครมาเร็ว ก็คือการจำแนกหินจะต้องใช้เกณฑ์อะไรคะลูก ลักษณะการเกิดนะคะ ต่อไปค่ะ ว้าว กิตติพัฒน์ กิตติพัฒน์เบล อ่านี่ scoreboard นะจ๊ะ ดู scoreboard ตัวเองเด้อ อ่ะไปจากไปจากข้อที่สองค่ะ
ครูมัน
เกณฑ์ใดไม่สามารถใช้จำแนกหินได้ ความโปร่งแสงเนื้อหิน สีของหินความหนาแน่น
พูดครูพูดหน่อยได้ไหมคะ
เกณฑ์ใดไม่สามารถใช้จำแนกหินได้ ความโปร่งแสงเนื้อหินสีของหินความหนาแน่น ไปอย่างเร็วไปอย่างเร็ว ยี่สิบวิหมดเวลา <laughs> ว้าว เกณฑ์ที่ไม่สามารถจำแนกหินได้นะคะ เด็กๆก็คือความโปร่งแสง เพราะว่าการจำแนกหินจำแนกได้ตามเนื้อหิน สีของหินความหนาแน่น โอเค
มันขึ้นสี่แล้วหนูงงอ่ะครู
เออไม่รู้แหละตั้งใจนะ ว้าว ใครใครแซงพัชระมาแล้ว กิติพัฒน์แอปเปิล <laughs> ข้อต่อไปข้อต่อไป หินไนส์อยู่ในหินประเภทไหนเอ่ย หินแปร หินตะกอน หินอัคนี หินเหล็กไฟ เออ หินไนส์หินลูก ไม่ขีดหน้าจอนะจ๊ะเด็กๆ ไม่ขีดหน้าจอ ไม่ขีดเขียนหน้าจอนะคะ เอาเร็วค่ะ เร็วค่ะ เหลือสามวิแล้วค่ะ โอ้ยหมดเวลา อ่ะ หินไนส์จัดอยู่ในหินประเภทไหนคะ จัดอยู่ในหินแปร
ไปครับ
หินแปรถูกต้องค่ะลูก อ้าว ใครแซงแซง โอ้พัชระ อ้าว ต่อไป ออมสินสู้ๆ ออมสินสู้ๆ หินอัคนีเกิดจาก เกิดจาก การหลอมเหลว การเย็นตัว ความร้อนและความดัน การผุพังทับถม การกัดกร่อนโดยแรงโน้มถ่วงของโลก เอาเร็วๆค่ะลูกเร็วค่ะ เหลือห้าวิแล้วลูกเร็วค่ะ เร็วลูกเร็ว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 หมดเวลาโอ้ข้อนี้เก่งมากเลยนะคะ เก่งกันทุกคนเลย ตอบถูกกันเกือบหมดเลย หินอัคนีเกิดจากอะไรคะ การหลอม
การเย็นตัว
และก็การเย็นตัว ใครขีดเขียนหน้าจอ ใครขีดเขียนหน้าจอครูตา เอาออกนะคะ เอาออกนะ เตือนหลายครั้งแล้วนะจ๊ะเด็กๆจ๋า ไม่ขีดเขียนหน้าจอนะ ไม่ขีดเขียนนะคะ ไม่ขีดเขียนนะคะลูก อ้าว ข้อต่อไปจ้า อ๋อ พัชระนำโด่งอากิติพัฒน์สู้ๆ แอลนามาแล้วอ่ะเร็วค่ะเร็ว หินตะกอนเกิดจาก เกิดจากอะไร หินตะกอน การหลอมเหลว การเย็นตัว ความร้อนความดัน การผุพังทับถม การกัดกร่อนแรงโน้มถ่วงของโลก เร็วค่ะ เร็ว เร็วค่ะ เร็ว เร็วค่ะ เร็ว สามวิแล้ว โอ้หมดเวลา เกิดจากอะไรคะ การผุพังทับถมนะคะคำว่าหินตะกอนนะจำให้ดีนะ ว้าว ถูกกันเยอะเลย ถูกกันเยอะเลย ข้อนี้ใครเร็ว ข้อนี้ใครเร็ว โอ้โห พีระเดชแซงขึ้นมาเลยเฮ้ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม พัชระรักษาตำแหน่งเหนียวแน่น อ่ะ ต่อไปค่ะ หินแปร หินแปรเกิดจาก การหลอมเหลว การเย็นตัว ความร้อนและความดัน การผุพังทับถม การกัดกร่อนแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ เด็กๆจ๋า เร็วค่ะ ลูกขา เร็วค่ะ เร็ว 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 เร็วเลยค่ะลูก
เมื่อกี้หนูหลุดอ่ะโอ้กูสาได้ที่สี่แล้ว
<laughs> นี่คุณเธอ คุณเธอ คุณเธอ คุณเธอคะอย่าขีดเขียนหน้าจอสิคะ อย่าขีดเขียนสิคะ ไป อย่าขีดเขียนแหนะเจ้า อ่ะต่อไปจ้ะ ว่าใครขึ้นเอาพายอุ้ยพายพายซุ่มซุ่ม อ่ะมามามาข้อต่อไปจ้ะข้อต่อไป ข้อที่เจ็ดแล้วนะหินแกรนิตจัดอยู่ในหินอะไรคะลูกหินแปรหินอัคนีหินตะกอนหินเหล็กไฟ หิน
หินอะไรนะครูพูดใหม่ได้ไหมคะ
หินแกรนิตหินแกรนิตค่ะลูกหินแกรนิต
แป๊บนึงหนูเรียนอยู่
หินแกรนิตนะคะหินแกรนิตนะคะเร็วๆค่ะเร็วๆค่ะ ว้าวหินแกรนิต
แป๊บนะแป๊บ
อยู่ในหินอะไรคะลูกอยู่ในหินอัคนีค่ะ สีฟ้าจะลูกสีฟ้า ใครใครขึ้นมา อ้าวลัลนา ขึ้นพัชระรักษาตำแหน่ง อย่าลืมถ่ายรูปตอนที่ทำกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครองแล้วก็คุณครูเนี่ยนะคะขอเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะลูกนะขอบคุณนะคะ อ่ะข้อต่อไป มาค่ะเร็วๆค่ะหินดินดานจัดอยู่ในหินประเภทอะไรคะ หินดินดานดูรูปก็ได้ลูกหินดินดานหินแปรหินอัคนีหินตะกอนหินเหล็กไฟหินอะไร เอ๊ะขีดเขียนหน้าจอจังเลยเอ๊ะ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  หินอะไรลูกหินอะไร เอาเร็วค่ะเหลือห้าวิห้าวิเร็วๆลูกเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วลูกเร็วเร็ว หมดเวลา รู้สึกว่าครูจะมันอยู่คนเดียว หินอะไรลูกหินดินดานจัดอยู่ในหิน ตะกอนค่ะสีเหลืองนะคะ ใครได้ใครได้ โอ้ยนนนนเยี่ยมมากเลย อ่ะเหลืออีกไม่กี่ข้อเทคนิคการเล่นเกม Kahoot ให้ได้ชนะก็คืออะไรลูก เร็วอ่านให้เร็วรีบกดอย่าคิดนานคิดนานคะแนนหายโอเคไหมโอเคไหมคะ ฟังให้ดีนะ อ้าวข้อที่เก้าจ้ะหินคอไซต์จัดอยู่ในหินประเภทไหนคะลูกหินคอไซต์หินแปร หินอัคนี หินตะกอน หินภูเขาไฟเออหินคอไซต์ อันนี้รู้สึกว่ารูปครูตาไม่ขึ้นนะคะเด็กเด็กๆจ้า เอาเร็วค่ะเร็ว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 เลยสามวิสามวิ สองหนึ่งศูนย์หมดเวลา จัดอยู่ในหินอะไรคะลูกหินคอไซต์จัดอยู่ในหินแปรค่ะ อ่ะ โอ้โห ว้าวว้าวว้าว ใครได้อันดับสองเนี่ย อันดับหนึ่งรักษาตำแหน่ง อันดับสอง อันดับสาม ชิงตำแหน่งกันอยู่ หิน obsidian ค่ะลูกจัดอยู่ในหินรถไฟ obsidian อ่ะ ลักษณะสีดำๆหินอัคนี หินตะกอน หินภูเขาไฟ หินแปร ดูสีนะจ๊ะ ดูสีนะ เอาได้ไหมได้ไหมได้ไหม หมดเวลา
เรียน
หินแปรครับ
นะคะนี
หินอัคนี
หินแปรครับ
ตะกอนนี่ตะกอน
พันครับโล
obsidian obsidian
เอาเขียนคดีไม่เออ
อ้าวออฟซิเดียนคือหินอัคนีเหรอ
พูดไม่เพราะ พูดไม่เพราะ อย่าอุทานคำพูดไม่เพราะนะจ๊ะที่รักจ๋า ครูตาได้ยินนะคะ ไม่เอานะ ไม่อุทานคำพูดไม่เพราะนะคะ เราเรียนกันหลายคนนะคะลูก
โอ้โอ้
หินทรายค่ะ หินทรายจัดอยู่ในหินประเภทไหนเอ่ย หินตะกอน หินอัคนี หินแปร หินเหล็กไฟ ตอบมาแล้วหนึ่งคน หินทราย หินทราย หินทราย
หินแล้ว หินแล้วไม่รู้
ว้าว ตอบถูกกันเกือบหมดนะเนี่ย หินตะกอนค่ะลูก อ๋อ เบล เบลมาแล้ว พี่ไผ่รักษาตำแหน่งด้วยนะ นนท์รักษาตำแหน่งด้วยนะ <laughs> ส่วนคนอื่นรีบค่ะ รีบ speed ค่ะลูก รีบ speed หินศิลาแลง อ่ะ หินศิลาแลง จัดอยู่ในหินอะไรคะ หินแปร หินตะกอน หินอัคนี หรือว่าหินภูเขาไฟ หินศิลาแลง เออ ถ้าไปร้านขายต้นไม้ไปอะไรอย่างเงี้ยจะเจอใช่ไหมคะ
หินจากภูเขาไฟเด็ก
แต่สวนเนาะ เหลือสามวิค่ะลูกเร็วค่ะลูกเร็วค่ะ เร็วค่ะ
หินแปรหินแปรครับหินแปรครับหินแปรครับ
โอ้ อ่ะโอเค ข้อต่อไปนะ ไปให้เร็วไปให้เร็ว นนท์ตามมาติดติดตามมาติดติด หินบะซอเออนี่ง่ายๆ หินบะซอจัดอยู่ในหินประเภทไหนคะ หินแปร หินตะกอน หินอัคนี แล้วก็หินภูเขาไฟค่ะ จัดอยู่ในหินประเภทไหนคะ นี่แล้วลูก เก้าวิแล้ว เร็วๆค่ะ เร็วๆ เร็วลูกเร็ว รอเร็ว หินบะซอจัดอยู่ในหินอัคนีนะคะ
อัคนี
หินอัคนีถูกแยกเป็นสองอันใช่ไหมลูก อัคนีแทรกซ้อนกับอัคนีอะไรคะ จึงจึงจึงให้ดูคิด
หินอัคนีผุค่ะ
ถูกต้อง เยี่ยมมาก ต่อไปจ้า ต่อไปต่อไป ใครใครมาลำดับที่สองเนาะกิติพัฒน์เบลโอเคโอเค ไผ่โนนไปไหนแล้วไปไหนแล้วสู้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  หินไลโอไลท์ไลโอไลท์เออ จัดอยู่ในหินประเภทไหนคะ หินอัคนีหินตะกอนหินแปรหินภูเขาไฟค่ะลูก เร็วค่ะลูกค่ะเร็วค่ะเหลือห้าวิแล้วค่ะห้าวิแล้ว จัดอยู่ในหินอัคนีนะคะ โอ้ตอบถูกน้อยจังเลยข้อนี้หกคนเอง อ่ะดิสกบอสใครขึ้นมาใครขึ้นมา กิติพัฒน์เบล อ่าโอเค โอ้แชมป์กูตานี่ อ้าวหินกรวดมนจัดอยู่ในหิน ประเภทไหนคะ หินแปรหินตะกอนหินเหล็กไฟหินอัคนีค่ะ เร็วค่ะลูกเร็วค่ะ รัวรัวรัว เอาเหลือสี่วิลูกสี่วิเร็วเร็วสี่วิสุดท้ายสามวิสองหนึ่งศูนย์คุณรอ ว้าวข้อนี้ตอบถูกกันหมดทุกคนเลยหินกรวดมนก็คือหินที่ใส่ในตู้ปลาหนูใช่ไหมคะถ้าใครสังเกตนะเล็กๆใช่ไหมอยู่ในที่จัดสวนถูกไหมคะลูกถูกไหมคะ เออนะคะนี่เราจะเจอบ่อย อ่า นะคะสิบห้าข้อ แคปหน้าจอ
ยู ที โอ
ได้หนึ่งค่ะได้ที่หนึ่งพัชระเอาปรบมือให้เพื่อนด้วยเก่งมากที่สองกับที่สามก็เก่งแล้ว เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากนะคะ ยินดีกับพัชระ เอาไปเลยสีเขียวเลือกให้ กิติพัฒน์ สีส้ม เบลได้สีชมพู โอเคไหมอ่ะแคป ของตัวเองด้วยอ่ะที่หนึ่งที่หนึ่ง ที่หนึ่งแคปของตัวเองได้นะคะพัชระ เอาไปเลย อ่ะที่สองที่สองไหนเปิดหน้ากล้องมาสิคะ กิติพัฒน์เอ้ยเปิดหน้ากล้องมา กิติพัฒน์อยู่ใส่หว่า อยู่ใส่นอหานี่นอ เอาเบลก่อนเลยค่ะเจอเบลก่อน อ่ะพี่เบลมาโอ้พี่เบลสวยใหญ่เลยพี่เบลเรา พี่เบลเราสวยใหญ่เลย <laughs> กลืนก่อน <laughs> กินน้ำด้วยเดี๋ยวติดคอ อ่ะพี่เบลแคปจ้าพี่เบลได้สีนี้นะคะ โอเคไหม โอเคนะ โอเคกิติพัฒน์กิติพัฒน์อยู่ไหนลูก ฮัลโหล ไหนกิติพัฒน์คุตา กิติพัฒน์ อยู่ใส่วะ หายไปใส่แล้วเนาะกิติพัฒน์นี่เนาะ
เบลกิเบลเบล
ไอ้กิติพัฒน์ เห็นแต่ชื่อเนี่ย เอามากิติพัฒน์เปิดหน้ากล้องมา เปิด
ดูครับ
<laughs> ถ้าเธอไม่เปิดหน้ากล้องภายในนับ
บอกไปสิ
มอบของรางวัลนี้ให้ลำดับที่ <laughs> ครูตาจะมอบของรางวัลให้ลำดับที่สี่นะกิติพัฒน์นะ <laughs> อ้าวกิติพัฒน์ ถ่ายรูป อบลือของเจ้า กุบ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 ของเจ้านะจ๊ะ โอเค อ่ะมาลูก เด็กจ๋าคนไหนที่ไม่ได้ไม่เป็นไรอันไหนเปิดหน้ากล้องมาค่ะเด็กๆเปิดหน้ากล้องมา เปิดหน้ากล้องมา เปิดหน้ากล้องมาทุกคนเลย อ่าเปิดหน้ากล้องไหนมาเช็คเช็คดูก่อนว่า อยู่ดีมีแฮงกันไหมนี่ อ้วนท้วนสมบูรณ์ <laughs> งงคุณตาพูดเลย <laughs> งง อ่าไหนเปิดหน้ากล้องมาสิคะลูกๆไหนก็ดูซิว่าเด็กๆทำอะไรกันบ้างตื่นเช้ามาอ่า นรพัฒน์สวัสดีครับ อ่าไหนเปิดหน้ากล้องต้นกล้วยกล้วยไปไหนเนี่ยปั่นผ้าอยู่แล้วลูกนายพี่นายไปไหนแล้ว เลอ อ่ะ เปิดไมค์ค่ะอนุญาตให้เปิดไมค์เปิดไมค์อนุญาตให้เปิดไมค์ อนุญาตให้เปิดไมค์จ้ะที่รักพี่นายพี่นายไปไหนลูก
ครับ
ครับผม
เราถามหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
ทำไมต้องเป็นครูตุ๊กตาอะครู
อะไรนะคะ
ครูรางวัลไม่มีอีกเหรอครับ
รอบ
รางวัลแบบอย่างเช่นดินสอปากกาไม้บรรทัดอะไรค่ะครูทำไมไม่เอาค่ะครูแค่ถามเลยครับ
เบลกินไม่หยุดเลยนะเบลอ่ะ
กะก็จะกะจะจะแจกเอ่อ iPhone iPad อะไรพวกเนี้ยบังเอิญ
ตา
ลอตเตอรี่อะไรเงี้ยสามสิบหกล้าน
ตุ๊กตาผมจะเยอะกว่าผมอีกอะ
<laughs> พอพอดีว่ากะจะเปย์หนักวันนี้อยู่แต่บังเอิญลอตเตอรี่เนี่ยสามสิบหกล้านไม่ถูกไงเออมันเสียดายตรงนี้แหละนะถ้าถูกนี่ก็จะเปย์หนักเลยนะเนี่ย บังเอิญไม่ถูกเลย ซื้อก็ไม่เฉียดเลยเนี่ยลอตเตอรี่
ซื้อบ้านให้หลังหนึ่งอะเหรอครู
เออเดี๋ยวครู ซื้อบ้านที่ดินให้หลังนึงเลยกะจะซื้อลอตเตอรี่สัก ยี่สิบสามสิบใบไม่ถูกสักใบเลยบังเอิญไม่ได้ซื้องวดที่ผ่านมานะคะ ก็เลยต้องเป็นตุ๊กตาให้เด็กๆไปก่อนนะคะ ก็เลยต้องเป็นตุ๊กตาให้ไปก่อนนะคะ อ่ะ หน้านี้ อ่ะเดี๋ยวครูตาดูนะ คนไหนที่ ครูตาไม่เคยเห็นหน้า เข้ามาเรียนแต่ไม่ยอมเปิดกล้องเลย อ่ะ
กัน
ไหนดูซิจะจำหน้าครูได้ไหมล่ะเนี่ย ยังไม่เปิดเทอมเนี่ย เล่นปิด ปิดหน้ากล้องหายไปหมดเลยเนี่ยฮะ โอ้ยไหนดูลูกสาวลูกชายครูตาหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงคะเด็กๆ เรียนกันมาสองเดือนละอ่ะครูตาถามหน่อยบางคนนี่เหนื่อยมาก เหนื่อยล้ามาก เนาะ สบายสบายครูตาไม่ เดี๋ยวหนูก็ต้องเรียนชั่วโมงถัดไปเนาะลูกเนาะ คนไหนที่ยังไม่กินข้าวไปกินข้าวนะคะ ลูกนะ ใช้เวลาเป็นประโยชน์ คนไหนที่ค้างงานครูตาฟังนะจ๊ะ ฟังนะ คนไหนที่ค้างงานครูตานะคะ ไปพยายามทำแล้วก็ส่งมานะลูกนะ พยายามส่งมานะคะ พยายามให้ครบอย่าค้างมากนะ เดี๋ยวจะเหนื่อยตอนท้ายๆนะ
คุณตาครับเทอมสองเรียนออนไลน์ไหมครับ
ยังไม่ทราบเลยลูก ถ้ายอดมันลด วัคซีนได้ครบอะไร เราอาจจะสามารถเปิดได้ตรงนี้ครูตา นะ ก็ ยังถ้ายังไม่ได้เราก็
ตอนนี้วัคซีนเด็กออกแล้วนี่ครู
อะไรนะคะ
ตอนนี้วัคซีนเด็กออกแล้วนี่ครู
อ่า ใช่ใช่ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามข่าวดูด้วยลูกเพราะว่า มันต้อง save ตัวเรา คนอื่นด้วยถูกไหมคะ ตอนนี้ถ้าเด็กๆไม่จำเป็น ไม่จำเป็น อย่าออกนอกบ้าน ถ้าออกก็แมสเจลนะคะ ล้างมือบ่อยๆ ไม่ต้องใส่ถุงมือ แต่ให้ล้างมือบ่อยๆทาเจลนะคะ เพราะว่าใส่ถุงมือ จับนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าก็ไปเรื่อยๆ เธอก็คิดว่ามือเธอสะอาด แต่ว่าของที่เธอจับอ่ะ มันไม่สะอาดไงมันก็จะไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะ พยายามนะคะ ลูกนะ ดูแลตัวเอง ดูแลคุณพ่อคุณแม่ ดูแลคนรอบข้าง กินรับประทานอาหารให้มีประโยชน์ กินร้อนช้อนกลาง ช้อนใครช้อนเรานะคะ นะคะ ไม่ใช้
ครับ ครับ
นะคะ คนไหนที่รู้ตัวว่า
ครับครับ
นี่นั่นก็พยายามรักษาสุขภาพนะคะคุณตาเป็นห่วงนะ ทุกคน
ครับ ถ้าสมมติ ผมออกไปแค่หน้าบ้านเดี๋ยวผมจะใส่แมสครับครู
จริงๆแล้วอยู่บ้านเนี่ย
ไม่ได้ถาม ไม่ได้ถามปอน
อยู่บ้านจริง ลูกจริงๆแล้วอ่ะ เพราะว่า บางทีผู้ปกครองหนูไปทำงานข้างนอก
พี่
เราก็ไม่รู้นะถึงแม้ผู้ปกครองหนูจะดูแลตัวเองดีที่สุด เราก็ไม่รู้บาง เลยถูกไหมคะ เพื่อนเราเพื่อนเราใครนะห้องสองที่ว่าไปตรวจวันนี้ชื่ออะไรเนาะคุณครูเขาแจ้งมาอยู่ นะคะ
ทักขวัฒน์ครับ
จ้ะลูกไม่
วัดหน้ามึงคุยห้องสามมันไม่โง่
จ้ะจ้ะนะคะ ลูกเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นหนูต้องดูแลตัวเอง ดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ นะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้าอาจจะมี ต่อ
อ้าวจบแล้วเนี่ย
บ๊ายบายค่ะ
นะจ๊ะ
ไม่จบแล้วเหรอครับครู
เล็ก
อ้าวครูไม่มีส่งรูปเหรอคะ
บ๊ายบายครับ
จบแค่นี้เหรอครู
บ๊ายบายครับ
เราไปส่งรูปนะ
บ๊ายบายเอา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 ครูเอาครูค่ะ
ครูไม่ครูครับผมอยาก ครูครับผมอยากฟังนิทานครู ครูครับผมอยากฟังฟังฟังนิทาน
เดี๋ยวสิ ฟังนิทานฟังนิทาน
อยากฟังนิทานครู
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเออเดี๋ยวมาเล่ามาเล่าเดี๋ยว
เอาตอนนี้นะครับครูตอนนี้นะครับ
ตอนนี้เหรอนิทานนิทานจบแล้วจบนี่นะนิทานตาจบนะ
จบไวมากเลยครู
โอ้ จบไวเกิน
ตอนนิทาน
ฟังยังไม่ถึงสองวิอ่ะครู
เงินไปเอง
ยังไม่พริบตาเลยผมยังยังยังไม่พริบตาเลย
ฟัง นี่คิดเวลา ก่อน ก่อนเด้อใครฟังส่งก่อนเนี่ยปรับปรับ ให้เป็นให้เป็นโน้ตนะคะให้เป็นโน้ตเป็นโน้ตห้ารางวัลอ่ะเพิ่มให้ห้ารางวัลเท่านั้นแต่ เดี๋ยว
ครูครูหนูขอฟังอีกทีครู
ฟัง
เออนั่น
ไม่ได้ยิน
อีกคือครูมัน มันไม่ได้ยินครูไม่ได้ยิน
ฟังก่อนฟัง ไม่ได้ยินใช่ไหมฟังก่อน
ครูพูดอะไรหนูไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เอาก็ฟัง
วางนี้
หน่อย
วางนี้
อ๋อ บัก
วางนี้
เน็ตเน็ต เน็ตเน็ตไม่มี
วางนี้ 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 วางนี้
เฮ้ย
อ่าหนึ่งสองสาม
อะไรอะไรอะไร
ใครเปิดไมค์ก็ปิดไมค์ดิ
อ่า
ปิดไมค์ก่อนลูก
อ่า
ไมค์
โอ้โหพี่บัง
ครูตาจะให้ของรางวัลห้ารางวัลสำหรับคนที่แคปแล้วส่งเร็วในหน้าในในไลน์ใหญ่นะ
ไอ
เดี๋ยวครูตาลงไอคอนบอกว่าลงภาพได้ห้าคนครูจะดูแค่เวลาห้าคนเท่านั้นอันนี้คือให้รางวัลห้าคนสำหรับคนอื่นที่ส่งมาแล้วแล้วไปอยู่ท้ายๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไว้เป็นรอบหน้าถัดไปแต่วันนี้ขอแค่ห้าคนนะคะเข้าใจไหมคะ
ค่ะ
นะ
นะครับ
ฟังให้ดีนะคะกติกาคุณต้องถ่ายรูปตอนที่คุณเรียนไม่ใช่ไม่ใช่รูปที่แบบมีแต่ไอคอนไม่ใช่หน้าตัวเองนะกับชั่วโมงที่เรียนที่เรียนไปเมื่อกี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องมีหน้าตัวเองนะ
ครับ
เดี๋ยวนะ
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจใช่ไหมเนี่ยใครส่งมาก่อน ฟาวรัติการ อิทธิพัฒน์ฟาวสุริยะฟาว ยังไม่ได้ลงเลย ยังไม่ลงเลยอ่ะเดี๋ยว เราเตรียมตัว เห็นไหม เห็นเปล่าเห็นนะ พร้อมนะจะกดแล้วนะจะกดแล้วนะ จะกดแล้วนะ ใต้ไอคอนกูตานะ หมดเวลา
ได้เว้ย
ได้ค่ะได้
ได้ปะได้ปะได้ปะ
ได้แค่ห้าคนเท่านั้นนะส่งมาแค่ไหนกูเอาห้าคนแรก โอเค
แตกไงอ่ะ
ครู เด็ดหนูช้า
กูตามห้าคนแรก เห็นปะ
หนูก็ว่าอยู่คนเขาส่งอะไรเร็วกว่าหนูก็ไม่เห็นเลยว่าครูส่งมาแล้วตอนไหน
จริงครูส่งมาตอนไหนหนูยังไม่รู้เลย
สวัสดี ค่ะ
เออหนูได้ครั้งแรก
<laughs>